วัสดีค่ะกำลังจะไปกินโซบะนะคะ นี่ค่ะอยู่ที่นากาโนะโอ้โหหิมะเต็มไปหมดเลยค่ะ ที่นี่โซบะอร่อยเดี๋ยวเราไปกินโซบะกันค่ะ ขึ้นมากินชั้นสองนะคะโอ้โหบรรยากาศดีมากดูต้นไม้ต้นนี้นะคะ อายุคิดว่าน่าจะเป็นพันปีอะโอ้โหน่าจะกี่คนโอบเลยเนี่ย ใหญ่มาก ใหญ่มากๆ อันนี้เรามากินชั้นสองนะคะ นี่แล้วโต๊ะที่นั่งนี่เป็นโต๊ะไม้ โอ้โห โอ้ยร้านนี้อร่อยด้วย เดี๋ยวมาดูอาหารกันค่ะ ว้าวดูค่ะ
そうだ、なんか肉嫌いだもんね。ちょっとだけこれ入れてて大根おろしね。
อืมน่ากินมากเลย
はい。
นี่ดู
食べて、入れる、入れてあげるよ。
ดูโซบะนะคะ จะต้องกรอบมากๆแน่เลย
いいよ。One,
いい、これ入れるよ。
two。
เราอันนี้ที่ใส่โซบะนะข้าวสารไม้ไผ่อ่ะ เอ้ยสวย
この、この。
パパこれね、のあちゃんの
ถ้ามีไม้ไผ่แม่แหม่มก็อยากสานนะคะ
おもろい
แบบเนี้ย
さ。さ、なってのあちゃん。僕のも僕のも
ร้านนี้นะคะ ถ้ามาก่อนเที่ยงนะ คือเต็มนะอ๋อต้องต่อคิวเลยอะ
うん。
นะน่าจ๋ากินข้าวเลยลูกอืม
ต้องกินข้าวเนาะ
うん。
โอ้โหเทมปุระกรอบนะลูก
うん、そう、
แม่
น้อยอยากกินอันนี้ไหมเนี่ย
まあ、
ของแม่มี
แม่จ๋าถ้าถ้าหนูกินกินผิดก็แม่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 ก็อยากไอ้นี่นะ
นี่นะโนอ่ะนี่ อันนี้เป็นโซบะร้อนเนี่ยลูกกินไหม
บางทีอยากจะกินน้ำเนาะ
อืม
อืม นี่มีจิ้มเกลือด้วยนะ อืม
うん、今ワンワン。うん。
มีเกลือ มีเกลือให้จิ้มด้วยนะ
ใช่เอบิเอบิก็ใช้ได้เลยอืม
กรอบไหม
อืมคือมันก็กรอบอ่ะ
โอ้ยเป็นเป็นผักรวมเนาะ
มันก็กิน เนี่ย食べてエビさん。いる食べてよ、これ、エビさん。うん。
อืม
ไม่อยากกินโซบะ
น้องเอาเอาแบบร้อนไหมลูก
ไม่เอา
はい。はい。はい、うん、わかりました。はい。すみません。はい、はい。
มั่ว
うん。おそばおいしい、食べて。めめのあげたら、ほら、あったかいのじゃ。いらないの嫌なの？
น่าลูกชิ้นแตกไหมไม่กิน
ちょっと食べてごらん、ほら、ほら。うん。ついて、ついてるね。じゃあ、なお、なおちゃん、これ美味しいから食べてごらん。これ、ほら、お芋さん、ほら。ほら、焼き芋さん天ぷら。美味しいよ。食べてごらん。甘いよ、ほら。ちょっとだけやってみて。あ、食べてごらん。食べてごらん。何してるの？カットしてごらん、ちょっと。ちょっとだけやってごらん。お利口さんになっちゃうよ、これ。食べて。ゆっくりからだけいいよ。
อืม Noa เขากลัวเมารถค่ะ เขาก็เลยไม่ค่อยอยากกิน
อืมพ่อพ่อขี่เร็วอ่ะ
でお芋だけ食べてごらん、ほら。食べてみてこれ、美味しいから。
อืม
か、かってか、かって。
うん、食べれない。
อืม
あ、大丈夫だったよ。通したから。
อืม อืม
自分でも食べてほら。
おいしい。
美味しいでしょ、お芋。
หวานใช่ไหม อืม
天ぷらごほうかな。
อืม
うん。
เวลาต้องกินร้อนๆกรอบไหมลูก
อืมขอบคุณ
うん。うまっ。
แม่ก็อร่อยนะลูก
อืม
อืมเขาหั่นเส้นคือว่าสวยเนาะ
うん。
อืม
หั่นเส้นสวยมาก
また食べる？
อืม
อืม
はい、どうぞ。
おいしい。
おそばもちょっと食べてもないの美味しいから。食べない？
食べないのかもね。
おそば食べないの？パパも食べちゃうよ。ママにちょっとあったかいのもらおうかな。うん。
อืม น่าละอยากกินแบบร้อนๆไหม
ไม่เอา
はい、スープはい。
อืมให้กินซุปอย่างเดียวก็ได้เนาะ กินซุปเนาะ
กินกินกินส้มกับกินส้มกับเทมปุระอย่างเดียวก็ได้
食べてから飲んでごらん。
อืม
下に飲めば。
อืม
น่าน่าจะเนี่ยだしอร่อยนะเดี๋ยวเราก็ชิมก่อนนะซุปอ่ะ
อืม
อืมอร่อยอร่อยนะだしは。
อืม
แม
อืม่ จ้ะ
พ่อพ่อขี่เร็วไปได้อ้วนอ่ะ
อืม อืม
อืม
แม่ชอบอันนี้จ้ะ
อืม
ทำไมฮะ
อยากได้ไม้ไผ่เลยอะ
ไม่อยากอยากได้อยากได้ไปไผ่อันนี้ฮะ
ต้องไปขอบ้านพี่พร
อ๋อ นี่นะมันไปลง
อืมตัดเป็นท่อนๆนะ อืม
แม่เขาเขาเขาว่าเอามาจากไหนฮะ
เอามาจากป่าไผ่ละมั้ง อืม
ตรงนู้นนะเต็มปลา นี่คือ
อืม นี่ค่ะดูนะนี่ดูลายที่เขาสานค่ะ
สวยมาก
โอ้นี่เขาเริ่มอย่างนี้ค่ะเขาใช้สามเส้นขัดขัดสามเส้นนี่แล้วหมุนเกลียวออกมา อ๋อ
แม่อยากได้ก็ต้องต้องตั้งใจทำมา
อืม แม่แม่ชอบอะค่ะอยากสานใช้เองมั่งอะแบบเนี้ยเดี๋ยวไปหาไม้ไผ่ก่อน
แม่แม่จ๋าแม่อยากได้อ่ะต้องต้องตั้งต้องตั้ง ต้องตั้งใจทำไม
จ้า อิ่มแล้วเดี๋ยวพาจะเดินไปเที่ยววัดกันค่ะตรงนู้นนะเดี๋ยวไปเที่ยววัดกันค่ะ ว้าวต้นไม้ใหญ่จริง นี่นะคะให้ดูต้นไม้นะโอ้โห ใหญ่มากแล้วตรงนี้ก็มีศาลเจ้าอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่อยู่ที่จังหวัดนากาโนะนะคะ
戸隠神社のやいなที่นี่เยอะท้องกลาง
เดี๋ยว
ไปที่นั่งกันลึกๆนะหิมะงานนามากอะ
โอ้
ตอนตอนนี้ปิดอยู่นะเกาได้นะจะเดินเยอะ
อ๋อมีที่ลึกอันนี้ชื่ออะไรนะพ่อ
มันเนี่ย 戸隠戸隠神社戸隠神社
อืม
ไม่ใช่戸隠神社戸隠神社戸隠神社
โอ้โหมีต้นไม้ใหญ่ๆเยอะเลยเดี๋ยวไปไหว้ขอพรสักหน่อยค่ะ
ใช่ไหม
ไป โอ้นั่นค่ะดูหลังคาแบบโบราณนะคะเป็นไม้ น่าจะรับน้ำหนักหิมะเยอะเหมือนกันเนาะเพราะว่าหิน
อ่าそろそろข้างๆกัน
หิมะตกหนักมาก
さよなら、パパ
โอ้โหแถวนี้มีแต่ต้นไม้ใหญ่เยอะจริงๆโอ้นี่ค่ะ ขึ้นมาก็เจอต้นไม้ใหญ่เลย โอ้อันนี้โคนเดียวกันแต่แยกเป็นสามอันนี้เป็นสามพี่น้อง โอ้สวยเนาะพ่อเนาะ
อืม
ฮะ
โน่นน่ะทางเดินขึ้นไปลูกไป
パパ、おいで。
ได้จูงมือพ่อไปลูกไป
นั่งขึ้นมาก่อนผม
พ่อแว่นไปล้างมือตอนก่อนขึ้นวัดค่ะ แม่เห็นเถาวัลย์เพียบเลยลูก <laughs> โอ้ ว่าเร็วเลยอ่ะ แม่เหนื่อย โอ้โน่นนู่น
แม่หนูไม่หน่อยนะ
เป็นโบสถ์ไม้ลูก ไปไปไหว้ขอพรกันลูกไป
ไม่หน่อยเลยแม่
โอ้ย
แม่แต่หนูไม่หน่อยนะ
โอ้หน่อแข็งแรงอะสิเนี่ย
ก็จะมีจับอะไร
หืม แม่หายใจทั้งเหงือกแล้วค่ะ ใส่รองเท้าบูทแล้วมันเดินยากค่ะ <laughs> โหต้นไม้นี่ก็ใหญ่อ่ะดูสิเอ้ย โอ้ ไปเดี๋ยวไปไหว้ขอพรตรงนั้น โหต้นนี้เจ็ดร้อยปีเลยเหรอ โอ้สุโก้ย Noa เข้าไปไหว้ พระกับพ่อแล้วค่ะ อืม พ่อกับพ่อกำลังสอน Noa ไหว้ ก้มหัวก่อนนะลูก <laughs> ไหว้ตบมือสองครั้งปึ๊บปึ๊บแล้วก็อธิษฐานโอ้ Noa ทางลงสวยเหมือนกันนะเนี่ย นี่ค่ะพ่อแว่นพ่อแว่นแกล้งลูกนะแม่เอาเดี๋ยวแม่เอาหิมะฟางพ่อก่อน เฮ้ย พิวอ้าวไม่ถึง <laughs> เล่นหิมะกัน ไม่ไม่ไม่เดินทางเก่าแล้วเหรอพ่อ ใช่ สวย ครับ
パパもやらないから。
น่าพ่อแกล้งหนูเหรอ พ่อแกล้งเหรอลูก แหม หมดแรงเลย เป็นปลาหมึกแล้ว กินนี้แกล้งกันผลักกันเนี่ยรักกันอีกแล้วเนี่ย เมื่อกี้นี้แม่แหม่มเข้าไปดูนะว่าไอ้ที่ใส่โซบะอะค่ะเมื่อกี้เนี้ยนะที่ใส่โซบะแบบในร้านโซบะอะ เขามีขายไงอยากรู้ราคาเข้าไปดูโอ้โห หกพันเยนค่ะหกพันเยนก็ประมาณหนึ่งพันแปดร้อยบาทโอ้โหช็อกเลยช็อกซินีมา ช็อกเลยเดี๋ยวแม่แหม่มไปทำเองค่ะ <laughs> ไม้ไผ่แถวบ้านมีเดี๋ยวแม่แหม่มไปหัดลองทำดูค่ะโอ้โห เท่าไหร่อ่ะหกพันเยนอ่ะพันแปดร้อยบาทช็อกเลยค่ะ โอเคนั้นคลิปนี้ไปก่อนนะคะฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ